ครับก็สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับใน อี พี นี้นะครับผมจะมาสอนในส่วนของการต่อชุด control แมกเนติกนะครับเพื่อควบคุมมอเตอร์ single phase นะครับ ซึ่งมอเตอร์ที่เราเอามาต่อเป็นมอเตอร์ single phase AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ในคลิปนี้ผมจะสอนในการต่อให้ โดยละเอียดนะครับสำหรับ คนที่เริ่มต้นอยากจะศึกษาในส่วนของการต่อใช้งานชุดแมกเนติกนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดู ตัวอย่างแล้วก็ต่อตามได้นะครับ ก็ เป็นคลิปที่ผมพยายามทำให้ละเอียดมากที่สุดนะครับก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ลองมาศึกษาและลองมาติดตามดูครับในส่วนของการต่อชุด control นะครับ แมกเนติกเพื่อควบคุมมอเตอร์ single phase ให้หมุนเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ ครับคราวนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำตู้ control ชุดแมกเนติกควบคุมมอเตอร์ single phase ตัวนี้กันนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมี ตัวแรกนะครับก็คือตัวตู้ control นะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็เป็นชุด magnetic contactor นะครับเป็นตัวนี้เราจะเอาเป็นคอย AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับตัวนี้จะใช้ทั้งหมดสามตัว ฉะนั้นว่าตัว magnetic นี้เราจะเอารุ่นไหนให้เราดู rate กระแสที่เราจะเอาไปควบคุมตัวมอเตอร์นะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นรุ่น เอ ที ยี่สิบ นะครับก็ ดูว่า range กระแสที่เราจะเอาไปหรือไปต่อควบคุมมอเตอร์เนี่ยมันมันใช้มากน้อยแค่ไหนก็ให้เราเลือกตัว magnetic ให้มันเหมาะสมนะครับจะใช้ทั้งหมดสามตัวนะครับ แล้วตัวที่สองก็คือชุด overload ชุด overload คือชุดที่ป้องกันให้ ป้องกันกระแสเกินหมายถึงว่าเวลามอเตอร์มันทำงาน แล้วก็เกิดใช้งาน load หนักๆนะครับตัวชุด overload ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมว่าไม่ให้กระแสมันเกิน กำลังของมอเตอร์หรือกระแสที่มอเตอร์รับได้นะครับถ้าเกิดเกินมันก็จะทำให้มอเตอร์ไหม้ฉะนั้นว่าเราต้องมีชุดตัวชุด overload ตัวนี้เพื่อทำการตัดวงจร หรือตัดชุด magnetic ให้หยุดทำงานนะครับ แล้วก็ main breaker นะครับ circuit breaker circuit breaker ก็คือตัว main ที่จะจ่ายไฟให้นะครับอันนี้เราจะใช้เป็นสอง สองเฟสนะครับ สอง พี ก็ดู rate ว่าเราจะใช้กี่แอมป์นะครับอาจจะสิบแอมป์ยี่สิบแอมป์ขึ้นอยู่กับตัวมอเตอร์ที่เรามาใช้นะครับ และต่อไปก็จะเป็นสวิตช์นะครับ push button switch นะครับ ตัว push button switch เราจะมีใช้อยู่สองประเภทก็คือแบบสวิตช์กดดับปล่อยติดนะครับก็คือ เอ็น ซี นะครับ normal close ซึ่งตัว เอ็น ซี นี่เราจะใช้ในตัวสวิตช์ stop นะครับ แล้วก็ สวิตช์อีกแบบหนึ่งที่เราจะต้องใช้คือ push button switch ที่เป็นมี contact ที่เป็นแบบ เอ็น โอ หรือกดติดปล่อยดับนะครับ อันนี้เราใช้ สอง ตัว ก็จะเอาสีขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาสีน้ำเงินสีเขียวหรือสีเหลืองหรืออะไรก็ได้ครับ อันนี้จะใช้ สอง ตัว เป็นสวิตช์สำหรับชุด forward และก็ชุด reverse นะครับ แล้วก็จะมีพวกสายไฟที่เราจะต้องเอามา wiring สาย แล้วก็อุปกรณ์ พวกคีมย้ำหางปลาไขควง แล้วก็คีมตัดพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเจาะตู้เราอาจจะต้องมีสว่าน แล้วก็มีตัว hole saw ประมาณ ยี่สิบสอง มิลมาเจาะตู้ด้วยนะครับ และสุดท้ายก็คือตัวมอเตอร์ single phase ที่เราจะเอามาควบคุมครับ นี่คืออุปกรณ์คร่าวๆที่เราจะเอามาทำเป็นตู้ control เพื่อควบคุมมอเตอร์ของเรานะครับ ต่อไปเรามาดูการทำงานของมอเตอร์กันบ้างนะครับ เราจะดูว่ามอเตอร์เนี่ย ชุด control ที่เราจะเอามาควบคุมมอเตอร์เนี่ยเราจะควบคุมมอเตอร์ให้มันสามารถกด แล้วก็หมุน เดินหน้า หรือกดหมุนเดินหลังอถอยหลังได้เลยนะครับ โดยการทำงานของมอเตอร์ single phase ครับ ปกติสายมอเตอร์ single phase เวลาเราเปิดตรงชุดครอบออกมาดู มันจะมีสายอยู่ทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ ก็คือ มีสาย แซด หนึ่ง แล้วก็ แซด สอง แล้วก็มีสาย ยู หนึ่ง ยู สอง ทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ อันนี้คือแผนผังการต่อสายของเขานะครับ การต่อสายของเขาจะต่ออยู่ สอง แบบคือหมุนย้อน อันนี้ผมจะให้เป็นทวนเข็มนาฬิกา อันด้านนี้คือหมุนตามเข็มนาฬิกา อันนี้ตัวนี้คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้หมุนเดินหน้านี่คือตามเข็มนาฬิกา ก็คือตามนี้นะครับ อันนี้คือค่า default ที่เขาต่อค่าที่โรงงานที่เขาต่อมาเขาจะต่อแบบหมุนย้อนนะครับ ก็คือทวนเข็มนาฬิกาก็คือเขาจะจ้ำสาย ยู หนึ่ง กับ แซด หนึ่ง ไว้นะครับ แล้วก็ ยู สอง กับ แซด สอง ไว้นะครับ อันนี้คือจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ถ้าเราจะให้มันหมุนทวนเข็มเราก็จะต่อแบบนี้ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้หมุนตามเข็มนาฬิกาหรือหมุนเดินหน้านะครับเราก็ จะต่อสลับตรงส่วนที่เป็น U กับ ยู หนึ่ง กับ ยู สอง นะครับ ส่วน แซด หนึ่ง เนี่ยมันยังเท่าเดิมยังอยู่ที่เดิม แซด สอง ก็ยังอยู่ที่เดิมสลับกันแค่เอาสายจ้ำของ ของเดิมที่เราจ้ำเข้า ยู หนึ่ง มาเป็น ยู สอง แทน ก็จะมาดูตรงนี้ก็จะสะดวกครับ ถ้าเกิดว่าต้องการให้มันหมุนถอยหลังนะครับ ยู หนึ่ง ก็จะเป็น แอล ยู หนึ่ง จะเป็น L ยู สอง เป็น N ถ้าจะต้องการให้มันหมุนเดินหน้า ยู หนึ่ง ต้องเป็น N ยู สอง ก็เป็น L มันก็จะสลับกันนะครับ นี่คือการทำงานของ ตัว มอเตอร์ หรือการควบคุมการหมุนให้มันเดินหน้าหรือถอยหลังของมอเตอร์ single phase นะครับ ต่อไปเป็นความรู้พื้นฐานนิดนึงมาดูในชุดของ Magnetic นะครับ Magnetic ก็คือชุดสะพานไฟหรือชุดควบคุมการจ่ายไฟให้มอเตอร์นะครับ ซึ่งในชุด Magnetic จะมีชุด Contact อยู่แยกเป็น ถ้าเกิดผมแยกก็จะเป็นชุด main กับชุด control Control นะครับ ก็คือ main ก็จะคือ magnetic พวกนี้จะมี contact อยู่ สำหรับ สาม เฟสก็คือ main magnetic ที่มีหน้าสัมผัสทนกระแสได้สูงอยู่ สาม ตัว แล้วก็มี contact ช่วยนะครับที่เป็นใช้สำหรับในการ control ก็จะมี NONC อย่างละหนึ่งหรือบางรุ่นก็จะมีอย่างละ สอง ชุดนะครับ ตัว magnetic จะประกอบด้วยชุดหน้า contact นะครับ ตัวนี้เรียกว่าหน้า contact นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือชุดคอย ชุดคอยของเขานะครับว่า เราต้องการจะใช้ไฟกี่โวลต์นะครับ อย่างในวงจรนี้เราใช้ไฟ AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์เราก็จะซื้อคอย AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มันมีหลายหลาย range นะครับ เป็นร้อยโวลต์ก็มีนะครับ หรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ก็มี แล้วแต่ว่าเราจะเลือกชุด control ยังไง ชุดคอยตัวนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ว่าจะใช้เป็นคอยกี่โวลต์ อันนี้เราใช้คอย AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ฉะนั้นว่าเวลาเราซื้อ contact เราเลือกรุ่นแล้วก็เลือกชนิดไฟด้วยนะครับว่าเป็นไฟกี่โวลต์ อันนี้คือไฟ AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อันนี้คือรูปร่างที่ประกอบเป็นเต็มของชุด magnetic นะครับ แล้วก็อันนี้คือจะเห็นว่าโครงสร้างภายในนะครับ ชุด magnetic ก็จะประกอบด้วย ลักษณะเป็น เหมือนตัว มีชุดคอยอยู่ข้างล่าง เวลาเราจ่ายไฟให้ชุดคอยมันจะเกิดการเหนี่ยวนำแล้วก็จะดึงหน้า contact ตรงนี้ลงมานะครับ ลงมา ไฟหรือสะพานไฟตัวนี้มันก็จะต่อถึงกันทำให้ไฟที่เราต่อเอาสายไฟเข้าตรงนี้ มันก็จะวิ่งผ่านมาตรงนี้ได้ก็คือมาบรรจบตรงนี้ เดี๋ยวมาดูการทำงานนิดหนึ่ง อันนี้คือการทำงานของชุด magnetic นะครับ เวลาตอนนี้เราไม่ได้จ่ายไฟเพราะจ่ายไฟปุ๊บมันจะโดดลงเห็นไหมครับ เวลาเวลาเรา จ่ายไฟให้ชุดคอยแม็กมันก็จะดูดลงทำให้หน้าสัมผัสของ ตรงนี้หรือสะพานไฟตรงนี้เชื่อมต่อกัน เพราะว่าเวลาสายไฟเราต่อเราจะต่อเข้าตรง สกรูตรงนี้สองครั้งนะครับทำให้ตรงนี้ มีการเปิดปิดตามการสั่งงานหรือตามไฟที่เราจ่ายเข้ามานะครับในในส่วนของการทำงานในชุด magnetic ต่อไปเรามาดูวงจร control main นะครับ วงจร control ของชุด ควบคุมมอเตอร์ single phase ตัวนี้นะครับ ที่เป็นการควบคุมแบบให้มันหมุนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เราจะแบ่งเป็น สอง ส่วนคือ อันนี้คือส่วน main ส่วน main คือส่วนที่ ควบคุมให้มอเตอร์หมุนนะครับ ส่วน main คือส่วนที่ควบคุมให้มอเตอร์หมุนนะครับ ส่วน control จะเป็นส่วนที่ควบคุมให้ magnetic ทำงานนะครับ ฉะนั้นว่าเราแยกเป็น สอง ส่วน อันแรกเราจะมาดูสายในการต่อของส่วน main ก่อนนะครับ ส่วน main ตัวนี้เป็น single line หรือเป็นไดเป็น เป็นวงจรที่เราเขียนออกมานะครับ ส่วนด้านขวานี้จะเป็นการต่อหรือการโยงสาย จากตัว magnetic ที่ผมทำเพิ่มขึ้นมาให้เห็นในการต่อสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคย ใช้งานหรือยังไม่เคยต่อจะได้ต่อตามนะครับ แยกเป็น สอง สี สีแดงคือไฟ line L line L นะครับ magnetic ที่เราจะใช้ทั้งหมดมีทั้งหมดอยู่ สาม ตัวนะครับ คือ เอ็ม เอส หนึ่ง เอ็ม เอส สอง เอ็ม เอส สาม นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้คือชุด Overload ที เอช หนึ่ง ก็คือชุด Overload นะครับ magnetic ที่เราต่อ สาม ตัวนะครับ ตัวแรกคือ เอ็ม เอส หนึ่ง เอ็ม เอส หนึ่ง นี่คือชุด magnetic ที่ควบคุมไฟ main ที่จะต้องทุกครั้งที่มอเตอร์ทำงานไฟ main ตรงนี้จะต้อง จ่ายให้จะต้องทำงานทุกครั้งหรือต้องต่อทุกครั้งนะครับ แซด หนึ่ง กับ แซด สอง จะต้องมีไฟจ่ายให้ตลอดเวลานะครับ มอเตอร์ถึงจะทำงาน ส่วน ยู หนึ่ง กับ ยู สอง ที่เคยบอกไปแล้วว่ามันเป็นชุดสตาร์ท ชุดสตาร์ทเราจะสตาร์ทให้มันหมุนเดินหน้าหรือถอยหลัง ตามเข็มหรือทวนเข็ม ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจ่าย line L เข้าชุดไหนนะครับ ถ้าเรา line L เข้าชุด U มันจะเป็นการหมุนทวนเข็ม แต่ถ้าเกิดว่าเอา line L ต่อเข้า ยู สอง นะครับ เมื่อกี้เข้า ยู หนึ่ง ถ้าเกิดเข้า ยู สอง มันก็จะทวนเข็มนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ก็คือ magnetic เราก็จะเป็นตัวควบคุม เอ็ม เอส หนึ่ง เอ็ม เอส หนึ่ง เป็นตัวไฟ main เอ็ม เอส สอง เป็นตัวควบคุมการหรือเป็นตัวเลือกว่าจะให้มันหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนย้อนหลังถอยหลัง ส่วน M สาม เอ็ม เอส สาม เป็นตัวกำหนดว่าให้มันหมุนเดินหน้าหรือตามเข็มนาฬิกา ฉะนั้นว่าเวลาชุดการทำงานของ magnetic ตัวนี้เราจะเป็นตัวควบคุม เราก็จะไปเขียนวงจรควบคุม magnetic ว่าให้มันทำงานเป็นแบบไหนนะครับ นี่คือไดอะแกรมเช่นว่าในวงจรนี้การต่อสาย power นะครับ เราก็สามารถต่อตามนี้ได้นะครับ ก็คือโยงสายตามที่ผมทำมาให้ดูเลยนะครับ ก็จะต่อตามนี้นะครับ คำนี้เรามาดูลำดับการทำงานของมันบ้างนะครับ อย่างที่บอกครับว่าชุด control ตัวนี้เป็นการควบคุมให้มอเตอร์สามารถที่จะสั่งให้มอเตอร์หมุนเดินหน้า หรือให้มอเตอร์หมุนถอยหลังก็ได้นะครับ ตอนแรกหรือวงจรแรกหรือ step การทำงานแรกเนี่ยผมอธิบายในส่วนของการทำงานของมันนะครับ ก็คือเมื่อเราจ่ายไฟให้ Magnetic เอ็ม เอส หนึ่ง เอ็ม เอส หนึ่ง ตัวนี้ทำงาน Contact มันก็จะต่อนะครับ หน้าสัมผัสมันจะต่อให้ไฟ line L เข้า แซด หนึ่ง ไฟ line N เข้า แซด สอง นะครับ ส่วนการควบคุมว่าจะให้มันหมุนในทิศทางเดินหน้าหรือตามเข็มนาฬิกา เราก็จะสั่งให้ เอ็ม เอส สาม ทำงาน ฉะนั้นว่าใน step นี้การหมุนเดินหน้าหรือตามเข็มนาฬิกา จะทำให้ Magnetic เอ็ม เอส หนึ่ง ทำงานพร้อมกับ เอ็ม เอส สอง นะครับ นี่คือวงจรที่เราจะต้องควบคุม คือให้ Magnetic เอ็ม เอส หนึ่ง ทำงาน แล้วก็ Magnetic เอ็ม เอส สาม ทำงานครับ จะทำให้มอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกาหรือหมุนเดินหน้า นี่คือ step การทำงาน หรือการควบคุมในส่วนของการทำให้มอเตอร์หมุนเดินหน้า คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้เขาหมุนแบบหมุนตามทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนถอยหลังนะครับ เราก็จะมาดู step การทำงาน ก็คือ step นี้ เอ็ม เอส หนึ่ง ยังต้องทำงานเหมือนเดิมเพราะเป็นไฟ main นะครับ ก็คือ เอ็ม เอส หนึ่ง จะต้องทำงาน ส่วน Magnetic ที่จะเป็นตัวควบคุมให้มันหมุนทวนเข็มนาฬิกาคือ เอ็ม เอส สอง ฉะนั้นว่าใน step นี้ Magnetic ที่ต้องทำงานคือ เอ็ม เอส หนึ่ง กับ เอ็ม เอส สอง on ครับ ก็คือจะต้องทำงาน ฉะนั้นว่าการทำงานถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือ เอ็ม เอส หนึ่ง กับ เอ็ม เอส สาม ทำงาน ถ้าหมุนหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนถอยหลัง เราก็จะให้ เอ็ม เอส หนึ่ง กับ เอ็ม เอส สอง ทำงาน นะครับ นี่คือในส่วนของก็จะดูจากจากไดอะแกรมของตัวมอเตอร์ที่เขาให้มา แล้วก็จะทำตามของเขาแบบนี้นะครับ ก็นี่คือในส่วนของการควบคุม ก็สรุปนะครับในส่วนของการควบคุม ถ้า เอ็ม เอส หนึ่ง กับ เอ็ม เอส สอง ทำงานจะเป็นการหมุนหลังหรือทวนเข็มนาฬิกา ถ้า เอ็ม เอส หนึ่ง กับ เอ็ม เอส สาม ทำงานจะเป็นการหมุน ตามเข็มนาฬิกาหมุนเดินหน้านะครับ นี่คือ ลักษณะการต่อหรือการ control ในส่วนของชุดไฟ main ของ วงจรหรือชุด control ที่จะควบคุมมอเตอร์ให้ single phase ให้หมุนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ คราวนี้เรามาดูแผนผังชุดวงจร control กันบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้เราดูในส่วนของการทำงานและก็แผนผังการต่อในส่วนของ power กันนะครับ ตัวนี้คือแผนผังชุด control แผนผังชุด control คือแผนผังที่ต่อเพื่อควบคุม การทำงานของ magnetic นะครับ ว่า step แรกให้ magnetic เอ็ม เอส หนึ่ง กับ เอ็ม เอส สอง ทำงาน หรือให้ เอ็ม เอส หนึ่ง กับ เอ็ม เอส สาม ทำงานนะครับ เราจะเป็นตัวควบคุมตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัว magnetic ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเพื่อที่จะไปควบคุมการหมุนของมอเตอร์ ฉะนั้นว่า magnetic ตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่วนหนึ่งต้องมีฉะนั้นว่ามันต้องมีวงจรตัวหนึ่งที่มาควบคุม magnetic ก็คือชุด control นะครับ ชุด control ของเขานะครับ เราจะประกอบด้วย ตัวแรกนะครับ line L คือไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มันจะมี line L กับ line N ใช่ไหม control ตัวนี้ magnetic ตัวนี้เราใช้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ line L มาเข้ายังชุด overload นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็ ด้านขวานี้ก็จะเป็นการโยงสายจากอุปกรณ์จริง แล้วก็สามารถที่จะต่อตามนี้ได้ครับ line L เข้ามาที่ที่ชุด overload นะครับ ชุด overload ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมหรือจำกัดกระแส ถ้ากระแสเกินมันจะตัดออกนะครับ เมื่อไฟเข้าชุด overload แล้วก็จะมาเข้ายังตัวสวิตช์ stop ตัวนี้ก็คือสีแดง สวิตช์ stop ตัวนี้เราจะเป็นแบบกดดับปล่อยติด ฉะนั้นว่า contact ของมันคือ เอ็น ซี นะครับ เอ็น ซี พอผ่านสวิตช์ stop เสร็จแล้วก็จะมาจ่อ แล้วก็แผงตัวนี้ก็จะต่อยาว ลายแรกคือที่เราเข้าสวิตช์ push button switch ที่เป็น forward สวิตช์ push button switch ที่เป็น forward เนี่ยเราจะต่อเป็นแบบ ใช้ contact เอ็น โอ นะครับ คือกดติดปล่อยดับ เมื่อเรากดสวิตช์ forward ปุ๊บนะครับ ไฟ line L มันก็จะวิ่งผ่านสวิตช์ตัวนี้มา แล้วก็จะมาเข้ายังตัว contact เอ็น ซี ของ เอ็ม เอส สอง แล้วก็จะไปเข้าคอยของ เอ็ม เอส สาม ให้ทำงาน เมื่อคอย เอ็ม เอส สาม ทำงานปุ๊บนะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่มีวงจร self hold หรือวงจรล็อกการทำงานของมันเพราะเราเราปล่อยมือปุ๊บมันก็จะตัดการการทำงานออกเห็นว่าพอเราต้องการให้มันทำงานค้างนะครับ เราก็ จะต้องเอา contact เอ็น โอ ของ เอ็ม เอส สาม มาคร่อมตัวสวิตช์ตัวนี้ไว้ครับ เป็นวงจร self hold หรือวงจรล็อกการทำงานไว้ที่ forward เวลาเราปล่อยมือปุ๊บ เอ็ม เอส สอง อ่า เอ็ม เอส สาม ก็ยังทำงานอยู่นะครับ คราวนี้มาดู ที่เราบอกแล้วว่าในการหมุนทำงานคือหมุน forward เราต้องให้ เอ็ม เอส หนึ่ง กับ เอ็ม เอส สาม ทำงานใช่ไหมฉะนั้นว่าเมื่อ เอ็ม เอส สาม ทำงานแล้ว ไฟลายที่เป็น line L ที่ผ่านสวิตช์ stop มาแล้วนะครับ มันก็จะเราก็จะใช้ contact ของ เอ็ม เอส สาม นะครับ เอ็ม เอส เอ็ม เอส สาม ตัวนี้นะครับ ที่เป็น contact เอ็น โอ ตัวนี้ต่อ เมื่อมัน เอ็ม เอส สาม ทำงานปุ๊บมันต่อวงจรเป็นจาก เอ็น โอ เป็น เอ็น ซี มันก็จะมาทำให้ เอ็ม เอส หนึ่ง ทำงานด้วยฉะนั้นว่าใน step แรกเมื่อเรากดสวิตช์ forward เอ็ม เอส สาม ทำงาน แล้วก็จะสั่งให้ เอ็ม เอส หนึ่ง ทำงานด้วยทำให้มอเตอร์หมุนเดินหน้า หรือ forward นะครับ หรือตามเข็มนาฬิกา เมื่อเราต้องการให้มันหยุดการทำงานของตัวนี้เราก็จะกด stop ปุ๊บนะครับ คราวนี้ต่อไปถ้าเกิดเรามาต้องการให้มันหมุน reverse นะครับ หรือหมุนย้อนทาง หรือหมุนกลับทาง หรือหมุนทวนเข็มนาฬิกา เราจะมากดสวิตช์ push button สวิตช์ตัวนี้ครับ สีเหลืองตัวนี้ ก็คือกด reverse ปุ๊บ วงจร line L ก็จะวิ่งผ่านมายัง contact เอ็น ซี ของ เอ็ม เอส สาม แล้วก็เข้าชุดคอยของ เอ็ม เอส สอง ให้ทำงาน เอ็ม เอส สอง ทำงานปุ๊บ contact เอ็น โอ ของ เอ็ม เอส สอง ก็จะมาเป็นวงจร self hold ที่เราต่อ self hold ไว้เพื่อล็อกการทำงาน พอเราปล่อยมือวงจรก็จะทำงานค้างอยู่ ก็ทำให้ เอ็ม เอส สอง ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ เอ็ม เอส หนึ่ง ที่ต้องทำงานด้วย เราก็เอา contact เอ็น โอ ของ เอ็ม เอส สอง ตัวนี้ มาต่อเข้าควบคุม เอ็ม เอส หนึ่ง ด้วย ฉะนั้นว่าเมื่อเรากด reverse นะครับ เอ็ม เอส หนึ่ง ก็จะทำงานด้วยพร้อมกับ เอ็ม เอส สอง นะครับ ถ้าเราต้องการให้มัน stop เราก็จะกดตรงปุ่มสีแดงตรงนี้ก็คือ stop นะครับตรงนี้ ฉะนั้นว่า step การทำงานคือถ้าเกิด forward กด forward ก็คือสีน้ำเงินนะครับ เอ็ม เอส หนึ่ง กับ เอ็ม เอส สาม ทำงาน เอ็ม เอส หนึ่ง กับ เอ็ม เอส สาม ทำงาน กดสีแดงก็ stop พอกดสีเหลือง reverse เอ็ม เอส สอง ทำงาน เอ็ม เอส หนึ่ง ก็ทำงานนะครับ นี่คือตัวนี่คือวงจรในส่วนของชุด control ตัว magnetic ให้ทำงานควบคุมมอเตอร์ให้หมุนเดินหน้าหรือถอยหลัง forward reverse นะครับ ตัว เอ็ม เอส สาม กับ เอ็ม เอส สอง ตัวนี้เป็นวงจร interlock นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ เอ็ม เอส สอง กับ เอ็ม เอส สาม ทำงานพร้อมกันนะครับ ตัวนี้ นี่คือวงส่วนนี่คือแผนผังวงจรชุด control ที่ควบคุมการทำงานของ magnetic ที่จะไปสั่งงานให้มอเตอร์หมุนเดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะสามารถทำกันได้นะครับ ลองต่อดูครับ